สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงครับ ก็ รถเสียแถวบ้านนี่แหละครับ ก็พอดีผมว่างจากภารกิจแล้วครับเลยมาถ่าย เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับวันนี้ นี่แหละครับ รถรุ่นกลางก็คล่องตัวครับ ก็ถอยเก็บมุมไปก่อนครับ นี่แหละครับ คือเทคนิคการไถครับ นี่แหละครับเก็บมุมไปก่อนครับ ไถเปิดออกก่อนครับ แล้วก็ไถกบเข้าเหมือนเดิมครับ ก็เป็นเทคนิค แถวอีสานก็จะเรียกกันว่าการเก็บมุมด้านข้างก่อนครับ นี่แหละครับคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ผ่านห้าใบยี่สิบสี่ครับ รถรุ่นนี้ก็ใช้ดีครับ ส่งงวดก็ปีละแสนสามครับ ก็ถือว่า เป็นรายได้ที่ดีครับต่อวันนะครับ ฝุ่นกระจายครับฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว ไปแล้วแล้วก็ถอยเก็บเอาครับ เพราะว่า พื้นที่คับแคบก็จะวนรถก็จะเสียเวลาครับ ก็ถอยเก็บเอาครับ นี่แหละครับคือความคล่องตัวของเขาครับ รถพันห้าพันหกชั่วโมงนี่แหละครับ ก็อายุการใช้งานก็ไม่ทันได้เยอะเท่าไหร่ครับ ฝุ่นกระจายครับ ของใหม่ก็ใช้งานคุ้มค่าแบบนี้แหละครับ คันนี้ก็มีงานทั้งปีครับ ถอยเก็บเอาอย่างเดียวครับ พื้นที่ครับแคบครับทำงานลำบากครับ ขนาดเป็นรถรุ่นกลางนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหญ่นี่ หนักพอสมควรครับ ก็ถอยเก็บเอาแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ